สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุทุกคน วันนี้ผมกับพามาเบิ่งงัว อยู่ตามคอกเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ เป็นงัวแพ็คคูนะครับเด้อ นี่ออก สไตล์บามันครับผม แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มเด้องัวแม่นี่ครับผม หนาเป็นหนานะครับเนาะย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อนครับนี่แม่นี่ เอานี่ออกสไตล์เลยเปิดแพ็คคูเลยนะครับเด้องัวชุดนี้เนาะครับเนาะเปิดแพ็คคูครับผม ออกเล่ไหมครับผม ไหมไหม เล่ไหมไหมเล่แหละครับ ออกสไตล์มันเล่เนาะครับเนาะแม่นี่ก็ได้ เปิดไว้แพ็คคูแล้วครับเด้อ เชื่องดีครับตัวนี้ แดงๆเข้มๆนะครับเนาะเชื่องเป็นเชื่องครับผม เป็นงูออกสไตล์บามัน พอพันธุ์ก็มาดีแน่นอนบ่อยากอ้างอิงเนาะครับเนาะบ่มีใบมีหลอด อ้างอิงไปสิว่าโอ้ยหัวจะเย่าตัวบ่เห็นงูงามแน่ก็ว่าลูกตัวนั้นตัวนี้เพิ่นสิว่า แต่ว่าในด้านความแดงความย่นความย่อนความหนานี่เบิดเท่านั้นครับผม แดงแดงเข้มเข้มย่นย่นย่อนย่อนเนาะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจแฟนครับ ผมมักหัวเฉยาก็สิน้ำเขาไปคอกแล้วครับหัวชุดนี้เนาะครับเนาะ เมื่อเท่านั้นครับทางน้ำเขาไปคอก สไตล์นี่เนื้อแม่นี่กับเล่แม่นี่ก็ ความสูงที่อยู่ประมาณร้อยสามสิบห้านะครับเด้อ ร้อยสามสิบห้าบวกนะครับเนาะ แข้งขาคอเขาใหญ่ดีครับหัวแม่นี่เล่แม่นี่ แฟนเพจแฟนครับนิยมชมชอบสายเนื้อเด้อครับเด้อ แต่แม่นี่ก็สิอยู่ความสูงที่อยู่ประมาณร้อย ยี่สิบห้าบวกขึ้นไปถึงร้อยสามสิบเนาะครับเนาะแม่แดงๆนี่ครับเข้มๆนี่ แล้วได้กับหัวชุดนี้กับสาวน้อยทั้งคู่เด้อครับเด้อ เปิดไว้บ่หลายเนาะครับเนาะ นี่นะครับ เล่มันมันเล่แม่นี่เหลือกินเหลือใส่ครับนี่หนาเป็นหนา แข้งขาคอเข้าเบิดเท่านั้นครับทั้งไง คนนะครับ ในด้านความแดงมันครับผมออก สไตล์ประมาณอีกแม่หนึ่งเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันเลยครับ บินดากให้ผู้ละข้างเนาะครับเนาะเงาหางใหญ่เป็นใหญ่ครับงัวเล่แม่นี่ สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหางัว เล่เนาะครับเนาะสายเนื้อครับผมได้การครับแม่นี่ หนาหนา แข้งขาคอเขาใหญ่ๆแนวนี่ย่นย่นแนวนี่เนาะครับเนาะ งัวชุดนี้เปิดไว้แพ็คคู่นี่บ่หลายนะครับเด้อ หนาเป็นหนาย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อนเนาะครับเนาะ พอพันเพิ่นตัวนี้ก็น่าจะเป็นพริกแดงนะครับผมเพราะว่าแดง แดงจนเกินแดงครับเนี่ย วันนี้เขาเจ้าก็รีบเร่งเนาะครับเนาะเร่งด่วน ด่วนคักอยู่ครับผม นี่ครับหางเพิ่น เงี้ยเป็นเงี้ยเป๋เป็นเป๋แล้วครับเด้อ เชื่องครับ ในด้านเชื่องไม่ต้องห่วงครับผมแฟนเพจแฟนคลับมักโง่เฉียงเชื่องก็ได้การครับนี่บ่ผิดหวังครับผม อะ เมื่อเท่านั้นครับทางเชื่องกันแนวนี่ อยากให้แฟนเพจแฟนคลับได้ไปแพ็คคู่เยอะครับผม เชื่องเป็นเชื่องเนาะครับเนาะ ตัวแม่แดงนี่แดงเป็นแดงนะครับเนาะ ความแดงนี่บ่อายตัวใดเนาะครับเนาะ ความหนานี่ก็บ่อายตัวใดครับผม งัวชุดนี้เปิดไว้แพ็คคู่กับแปดหมื่นห้านะครับเนาะ แปดหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะคนนะครับเงาหางเพิ่นเบิ่งเอาเลยครับผม คนนะครับ ตัวนี้ปีกว่าครับผมตัวนี้ยังไม่ถึงปีนะครับเด้อ สิบสี่เดือนครับเด้นี่ แม่นี่เจ็ดเดือนครับผมนี่นะครับปิ้นดักมาเนี่ยแดงๆเข้มๆนี่ครับผม เจ็ดเดือนความใหญ่ความยาวไม่ให้เห็นอีกหลายครับผม น่าจะเป็นซีไว้คือว่าไอ้ พริกแดงพวกนี้นะครับผมน่าจะเป็นแนวนั้นเนาะครับเนาะ คุณนะครับ บรรทายเพิ่นใหญ่เป็นใหญ่หนาเป็นหนาเนาะครับเนาะแดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มครับหัวชุดนี่ เอาละครับผม ในราคาย้ำอีกให้แฟนเพจแฟนคลับฟังอีกเทีนึงนะครับเนาะแปดหมื่นห้าพันครับผมแม่ลูกโอ้ยแม่ลูกคุณว่าละโอ้ย งัวแพ็คคูคูนี่เนาะครับเนาะสาวทั้งสองครับผม โคนนะครับ เพิ่นอยู่ในคอกนี่ท้ายจากคอกเลยนะครับเด้อ งัวเขามาใหม่เนาะครับเนาะ แต่ว่าแข้งขาคอเขาเบิดเท่านั้นครับ ทั้งไง บันท้ายไง คนครับบันท้ายเพิ่น แต่ละตัวแผ่นหลังไงเนาะครับเนาะ หมอไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับหัวโครงสร้างดีดีๆแนวนี้เนาะครับเนาะคนนะครับ เล่มันมันเล่นี่ก็ มันเลยครับนี่แม่นี่ ออกบามันเต็มๆเลยเนาะครับเนาะ เอาหางใหญ่เป็นใหญ่ครับผมแข้งขาเขาเข้าเบิดเท่านั้นครับทางใหญ่ แข้งขาเขาเข้าเพิ่นก็ได้ คนนะครับลึงคอลึงท้องเพิ่นเบิ่งเอาเลยครับผม คนนะครับ หนาเนาะครับเนาะ หัวชุดนี้บ่ผิดหวังครับผม ถ้าแฟนเพจแฟนคลับนำเข้าไปคอกเนาะครับเนาะ ติดต่อมาด่วนนะครับเนาะ ด่วนและด่วนแอนด่วนครับผม คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ